สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำ Kafka ตัว main หลักของทีม DOT ทำให้ทีม DOT สามารถทำ damage ได้เร็วขึ้น แรงขึ้น และง่ายขึ้น ตัวละครที่สามารถดึง DOT ของเพื่อนๆให้สามารถทำ damage ได้ทันที ไม่ต้องรอให้เสียเวลา แถมตัว Kafka เองก็ยังมี DOT ของตัวเองที่ทำ damage ได้แรงอีก ซึ่งตัวละครจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปเริ่มเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า DOT คืออะไร ใครไม่อยากดูก็กดข้ามไปนะจ๊ะเดี๋ยวจะ mark เวลาไว้ให้นะ DOT ย่อมาจาก DOT Damage Over Time ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือ damage ที่จะติดอยู่ที่ตัวศัตรูและทำ damage ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณเคยเล่นเกมมาคุณก็น่าจะเคยเห็น damage ประเภทนี้อย่างเช่นการติดพิษอะไรแบบนั้น เกม Honkai Star Rail เนี่ย damage DOT ก็เป็นคล้ายๆแบบนั้น จะติดอยู่ที่ตัวมอน และจะทำ damage ใส่มอนเรื่อยๆ ซึ่งการที่ DOT จะทำ damage ได้นั้นจะมีอยู่ 2 อย่าง 1 คือ DOT ติดตัวของมันเอง คือการที่ monster เข้า turn ของตัวเอง หลังจากเข้า turn มอนปุ๊บ damage DOT ก็จะทำงานขึ้นมา และ 2 การบังคับ DOT ให้ติดขึ้นมาทันที อย่างตัวละครที่เรามาแนะนำในวันนี้อย่าง Kafka Kafka สามารถดึง DOT ขึ้นมาจากทั้ง skill และท่าไม้ตายของเจได้ แต่การดึง DOT ของคนอื่นขึ้นมาอาจจะมีการลด damage อยู่บ้าง ส่วนนี้ช่างมันเดี๋ยวไปอธิบายใน skill แล้วเราจะแปะ DOT ได้ยังไง การจะแปะ DOT ได้นั้นมีอยู่หลายทาง เริ่มที่อย่างแรกคือการตีเกราะ monster ให้แตกตามธาตุนั้นๆ ซึ่งธาตุที่สามารถติด DOT ได้นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ธาตุ กายภาพ ลม ไฟ และไฟฟ้า ถ้าหากคุณใช้ตัวละครธาตุไฟ ตีเกราะมอนธาตุไฟ เวลามอนเกราะแตกมอนก็จะติด DOT ไฟ ซึ่ง mechanic นี้ก็เป็นแบบเดียวกันกับ DOT ชนิดอื่นๆ ส่วนของตัวละครควอนตัมเวลามอนเกราะแตกอันนั้นมันไม่ใช่ damage DOT นะครับ มันคนละอย่างกัน และอย่างที่ 2 คือการแปะจากการโจมตีของตัวละครฝ่ายเรา ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ skill หรือว่าท่าไม้ตาย โจมตีต่อเนื่องใดๆก็ตามแต่ ซึ่งเราจะสามารถดูได้จากคำอธิบาย skill ว่า skill ไหนหรือการโจมตีแบบไหนที่สามารถแปะ DOT ได้ และอย่างสุดท้ายก็คือ buff ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น buff จากตัวเทพดาราใน Simulate Universe buff จาก MOC หรือว่าดันต่างๆ ก็ตามแต่ ในส่วนพวกนี้ก็สามารถแปะ DOT ขึ้นมาได้เหมือนกัน ซึ่งการแปะ DOT เนี่ยก็ถือเป็นการแปะ debuff ชนิดหนึ่ง ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีอัตราสถานะ เพื่อจะทำให้เราสามารถแปะ DOT ใส่ที่ตัวมอนได้ เพราะไม่งั้นถ้าหากเราไม่มีอัตราสถานะเลยเนี่ยเราอาจจะแปะ DOT ไม่ติด ซึ่งนั่นมันจะเสียหายร้ายแรงมากเลยนะ และถามว่าอัตราสถานะของตัวละครจะทำเท่าไหร่ดี ก็ขึ้นอยู่กับตัวละครตัวนั้นๆ monster ที่เราเจอว่ามอนแต่ละตัวเนี่ยมีค่าต้านทานสถานะเท่าไหร่ เราใส่ตัวละครในทีมแบบไหน เป็นตัวละครที่สามารถลดต้านสถานะศัตรูได้หรือเปล่า หรือว่าเพิ่มอัตราสถานะของฝ่ายเราอะไรอย่างนั้น ในส่วนอัตราสถานะนี้ต้องแยกดูเป็นตัวๆไป โดย damage ของตัว DOT เนี่ยก็เหมือนกับ damage ธรรมดาที่เราทำทั่วไปนี่แหละ ที่จะต้องคิดตามการทะลวงความต้านทานธาตุ DEF ของมอน การต้านทานธาตุต่างๆของมอนจำไปง่ายๆก็พอคือมอนมันมีเกราะธาตุไหน แสดงว่ามันแพ้ทางธาตุนั้น เพราะฉะนั้นเลือก DOT ให้ถูกชนิดในการที่เอาไปแปะใส่มอนตัวนั้นๆ จะได้ทำ damage ได้แรงๆ และยังรวมไปถึงการที่มอนมีการต้านสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการต้าน DOT ไฟฟ้า ต้าน DOT ลม ต้าน DOT อะไรก็ตามแต่ ซึ่งถ้าหากมอนมีการต้านทานธาตุที่เยอะก็ทำให้ damage DOT นั้นเบาลงไปด้วย ถึงแม้ damage DOT ที่เขียนอยู่ในคำอธิบายสกิลเนี่ยมันจะอธิบายว่าทำ damage แรงตาม ATK ของตัวละคร แต่การใส่ลูกแก้วธาตุเนี่ยจะทำให้ DOT ทำ damage ได้แรงกว่าใส่ลูกแก้ว ATK เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากทำ damage DOT แรงๆใส่ลูกแก้วธาตุไปซะอธิบายประมาณนี้คิดว่าน่าจะเข้าใจกันนะใครไม่เข้าใจก็ลองพิมพ์ในเมนต์แล้วกันหรือว่าถ้าผมผิดตรงไหนไปก็บอกผมด้วยนะในเมื่อเข้าใจเรื่อง DOT กันคร่าวๆแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูสกิลแต่ละอย่างของ Kafka กันดีกว่าเริ่มกันด้วยที่สกิลของ Kafka จะตีเป็น 3 เป้าและจะทำการแปะ DOT ไฟฟ้าใส่มอนทั้ง 3 ตัวจากนั้น Kafka จะทำการดึง DOT มอนตัวที่อยู่ตรงกลางขึ้นมาอธิบายการดึง DOT ก่อนการดึง DOT ที่ว่าเนี่ยคือการที่ทำให้ DOT นั้นมันทำ damage ทันทีแต่การดึง DOT นี้เนี่ยสมมติมอนมี DOT ติดอยู่ที่ตัว2 turn ถ้าหากคุณใช้สกิลของ Kafka ดึง DOT ไป DOT ก็จะไม่ได้ลดระยะเวลาเหลือ1 turn แต่ยังไงมันก็ยังเหลือ2 turn อยู่ดี Kafka เนี่ยจะดึงขึ้นมาเฉพาะ damage ที่ DOT อันนั้นทำได้ซึ่ง DOT ที่ Kafka สามารถดึงได้เนี่ยก็คือ DOT ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของ Kafka เองของเพื่อนร่วมทีมของ buff จากที่อื่นๆหรือแม้กระทั่งของเทพดาราใน Simulate Universe Kafka ก็ดึงได้หมดเลยครับและ damage จาก DOT ที่ดึงขึ้นมาเนี่ยจะมี damage อยู่ที่ 75% ของ damage ปกติของ DOT นั้นๆอันนี้จากสกิลเลเวล10นะครับแต่ถึงแม้จะลด damage DOT เหลือแค่ 75% แต่ถึงอย่างนั้น damage รวมกันมันก็ยังแรงอยู่ดีนะฉะนั้นเราควรจะกดสกิล Kafka ทุก turn ถ้าเป็นไปได้เว้นเสียแต่ว่าคุณจะแต้มหมดหรือว่าอยากจะเก็บแต้มไว้หรือว่าอยากจะแปะ debuff ใส่มอนก่อนค่อยเก็บสกิลเอามากดทีหลังแบบนี้ก็ได้แต่จริงๆไม่ต้องสนก็ได้นะกดไปเถอะเพราะขนาด Kafka ดึง DOT แค่ของตัวเองเนี่ยก็ยังแรงอยู่นะไปต่อกันที่ท่าไม้ตาย Kafka จะทำ damage ไฟฟ้าระเบิดใส่มอนทั้งสนามและจะทำการแปะ DOT ไฟฟ้าใส่มอนทุกๆตัวซึ่ง DOT ไฟฟ้าที่แปะลงไปเนี่ยจะเป็น DOT ที่ในเกมเรียกว่า DOT ท่าไม้ตายซึ่งมันก็คือ DOT ไฟฟ้าเหมือนกันแต่ว่า damage มันแรงกว่า DOT ไฟฟ้าปกตินะซึ่ง DOT นี้จะติดอยู่ที่ตัวมอนเป็นเวลา2 turn ดูจากแค่นี้ท่าไม้ตายอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าเขาจะมี trace เม็ดซ้ายที่ช่วยทำให้ท่าไม้ตาย Kafka เนี่ยมันสามารถดึง DOT ได้เหมือนกับสกิลของ Kafka เลยซึ่งท่าไม้ตาย Kafka มันตีโดนมอนทั้งสนามทำให้สามารถดึง DOT มอนทั้งสนามพร้อมกันได้ซึ่งมันแรงมากๆการกดท่าไม้ตาย1ทีเนี่ยแถมตัว trace เม็ดนี้เนี่ยไม่ได้มีการลด damage เหมือนอย่างตัวสกิลเพราะฉะนั้น DOT ที่ดึงขึ้นมาเนี่ยมีความแรงอยู่ที่ 100% ของ DOT นั้นๆที่ทำได้กดท่าไม้ตาย1ทีเนี่ยมันก็เลยแรงมากๆซึ่ง damage หลักๆจากตัว Kafka เนี่ยก็มาจากตัวท่าไม้ตายนี่แหละตัวสกิลก็เป็น damage เสริมนิดๆหน่อยๆซึ่งถ้าท่าไม้ตายสำคัญขนาดนี้เราก็อยากจะกดท่าไม้ตายบ่อยๆใช่ไหมซึ่งเขาก็มี trace เม็ดขวาที่เวลาใครก็ตามในทีมเราเนี่ยไปฆ่ามอนที่มันติด DOT ไฟฟ้าอยู่ Kafka จะได้พลังงานจากมอนตัวละ5หน่วยก็เป็นตัวช่วยทำให้เราสามารถกดท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้นนะและไปต่อกันที่พรสวรรค์พรสวรรค์ของ Kafka เนี่ยหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมของ Kafka โจมตีปกติใส่มอน Kafka จะทำการตีต่อเนื่องซ้ำใส่มอนตัวนั้นทันทีทำ damage ไฟฟ้าแล้วก็จะทำการแปะ DOT ไฟฟ้าซึ่ง DOT นี้เป็น DOT ที่เทียบเท่ากับ DOT ของท่าไม้ตายใน1 turn สามารถเกิดได้แค่1ครั้งถ้าดูจากพรสวรรค์แล้วเนี่ยแสดงว่าต้องมีเพื่อนร่วมทีมของเรา1คนที่จะต้องตีปกติหลังจากที่ผ่าน turn Kafka ไปแล้วแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนร่วมทีม Kafka ได้ตีปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นจากตัว DOT อีกตัวหนึ่งตัวประสานที่เอาไว้ด้วยตัวฮิวตัวโล่ ยังไงก็ต้องมีคนนึงได้ตีปกติอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าแต้มเราไม่พอใช้อะเราต้องตีปกติอยู่แล้ว ดังนั้นพรสวรรค์ตรงนี้เนี่ยได้ออกแน่นอน ซึ่งพรสวรรค์นี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถแปะ DOT แบบเดียวกับท่าไม้ตายได้อย่างรวดเร็ว เราไม่จำเป็นจะต้องกดท่าไม้ตายก่อน เพื่อที่เราจะได้มี DOT ไฟฟ้าแรงๆ ให้เราเอามาดึงทีหลัง สามารถใช้พรสวรรค์ Kafka แปะ DOT แบบเดียวกับท่าไม้ตายได้ก่อนเลย และในส่วนเทคนิคตอนกดแล้วจะทำ damage ไฟฟ้าใส่ศัตรู แล้วก็จะมีโอกาสแปะ DOT ไฟฟ้า ซึ่ง DOT นี้เนี่ยก็เป็น DOT แบบเดียวกับท่าไม้ตายอีก ติดอยู่ที่มอนเป็นเวลา 2 turn เอาไว้เปิดก่อนที่คุณจะเข้าไปตีมอน ให้คุณสามารถแปะ DOT ใส่มอนก่อนได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องรอท่าไม้ตาย หรือว่ารอโจมตีต่อเนื่องจากตัวพรสวรรค์ ซึ่งจากที่พูดมา คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะแปะ DOT ที่มันเทียบเท่ากับท่าไม้ตายอันนี้ไม่ได้ เขามี trace เม็ดบนที่มาเพิ่มอัตราสถานะให้กับทั้งท่าไม้ตายเทคนิค แล้วก็โจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์เพิ่มขึ้น 30%ทำให้คุณสามารถแปะ DOT ที่มีความแรงเหมือนท่าไม้ตายนี้ได้ง่ายขึ้น ซึ่งโดยพื้นฐานเนี่ย 30%นี่มันก็แทบจะเกินค่าต้านทานสถานะพื้นฐานของมอนทั่วไปละ ก็ทำให้คุณสามารถแปะ DOT พวกนี้ได้ง่ายขึ้น ในส่วนของ Light Cone เราจะใส่อะไรดี ถ้าให้ดูดีและแรงเนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็นประจำตัวทำให้คนใส่สร้าง damage เพิ่มขึ้น 24%หลังจากที่โจมตีไปเนี่ยแต่ละครั้ง speed ก็จะเพิ่มขึ้น 4.8 สามารถซ้อน speed ได้ 3 ขั้น และพอตีใส่มอนก็จะทำการแปะ E-Rod อีก ซึ่ง E-Rod ก็คือ DOT ไฟฟ้าอีกอันหนึ่ง โดยรวม Light Cone นี้เนี่ยถือว่าดีมากสำหรับตัว Kafka ซึ่งก็เป็น Light Cone ที่ดีมากๆ ใครจะเปิดก็เปิดเลยนะครับ เหมาะกับ Kafka แบบสุดๆไปเลยเนี่ยแต่ใครไม่อยากเปิด Light Cone คุณก็ยังมี4ดาวที่ค่อนข้างแรงใช้ได้อยู่ อย่างเช่น Good Night and Sleep Well ทุกๆครั้งที่มอนติด debuff เนี่ย คนใส่สร้าง damage แรงขึ้นที่ขัด 5 อยู่ที่ 24%สามารถซ้อนได้ 3 ครั้ง ซึ่งเอฟเฟกต์สร้าง damage ยังมีผลกับ damage ต่อเนื่องอีก ซึ่งก็คือ damage DOT นั่นแหละ 24 ซ้อนได้ 3 ขั้น ก็เป็น 72%บอกเลยว่าดึง DOT ทีนี่ก็แรงมากๆเลยนะ ซึ่งในทีมปกติของ Kafka เนี่ยก็มีการแปะ debuff ซึ่งมันจะเกิน 3 อยู่แล้วว่ะ ตัว Kafka เองก็มี DOT ไฟฟ้าตัวเอง 1 อัน มี DOT จากท่าไม้ตายอีก 1 อัน แล้วเราก็แปะ DOT คนอื่นเพิ่มเข้าไปอีก ก็รวมเป็น 3 แล้ว เราก็ได้ buff ตรงนี้แบบเต็มที่เลยนะ ซึ่ง 4 ดาวที่แรงที่สุดก็คืออันนี้เลยนะ หรือถ้าใครยังไม่มี Good Night and Sleep Well เนี่ย คุณก็ไปใส่เฟอร์มาต้าแทนได้ เพราะว่าเฟอร์มาต้าสามารถแลกได้จากร้าน Forgotten Hall ซึ่งทำให้คุณหาได้ง่ายกว่า ขัด 5 ได้ง่ายกว่า คุณจะใส่เฟอร์มาต้าไปก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวรอเปิดกาชาได้ Good Night Sleep Well ค่อยย้ายมาใส่ หรือจะไปใส่ Eye of the Prey ก็ได้ ได้อัตราสถานะเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ damage DOT เพิ่มขึ้นอีก อันนี้ก็ใส่ได้ แต่ว่าทั้งเฟอร์มาต้าทั้ง Eye of the Prey เนี่ย damage ไม่ได้เท่า Good Night Sleep Well เลย เป็น Light Cone ที่ให้คุณใส่ไปก่อน ค่อยไปหา Good Night Sleep Well ในอนาคตนะ ส่วนใครถามว่า เอ้ย Light Cone เฮอร์ต้ามันใส่ได้ไหม มันก็พอใส่ได้ ในทำลายล้างเพิ่มขึ้น เวลากดท่าไม้ตายไปแล้วทำ damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นอีก และถ้าฆ่ามอนที่ติด damage DOT อยู่เนี่ยก็ได้พลังงานอีก ซึ่งถามว่าใส่ได้ไหม ก็ใส่ได้นะ แต่ผมว่าเอาไปให้ตัว DOT ตัวอื่นใส่ดีกว่า อย่างเช่น เอาไปให้แซมโป กุ้ยหนันเฟิงอะไรอย่างนี้ที่ได้กดท่าไม้ตายบ่อยกว่า Kafka Kafka เนี่ยเราใส่ Light Cone ที่ทำ damage ได้แรงๆไปเลยดีกว่าอย่างเช่น Light Cone ประจำตัวหรือไม่ก็ Good Night Sleep Well damage มันแรงกว่า Light Cone อันนี้เยอะนะก่อนจะไปเรื่อง relic ระหว่าง Light Cone ประจำตัวกับ E1 เอาอะไรดี ถ้ามีงบเปิดได้แค่อย่างเดียว Light Cone ประจำตัวเราก็พูดไปแล้ว แต่เดี๋ยวจะ recap อีกครั้งหนึ่งที่ทำให้เราทำ damage แรงขึ้น แล้วก็ยังได้ buff speed ที่ซ้อนได้ 3 ขั้น แถมยังมีแปะ DOT ไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปอีก 1 อัน ข้อดีของ Light Cone เนี่ยคือใน turn แรกสุดเลยเนี่ยสมมติคุณเปิดด้วยเทคนิคของ Kafka และ Kafka คุณ speed อยู่คนแรกสุดเลยเนี่ยคุณจะมี DOT จากตัวเทคนิค 1 อัน ถ้าคุณกด skill ไปแล้วคุณจะมี DOT จากตัว skill แล้วก็จะมี DOT จากตัว E ลอตอีก ซึ่ง skill คุณมันแปะ DOT ก่อน จากนั้นมาค่อยดึง DOT ฉะนั้นใน turn แรกสุดเลยเนี่ยคุณก็สามารถดึง DOT ไฟฟ้าได้เลย 3 DOT ซึ่งมันก็แรงนะครับ ไม่ใช่เบาๆนะทำ damage ได้เพิ่มให้ speed เยอะ ซึ่งการ speed เยอะก็ทำให้ใน 1 รอบ cycle เนี่ย Kafka ได้ออกตีหลายครั้ง ดึง DOT ได้หลายที damage ก็เพิ่มขึ้น กลับกันไปดูที่ E1 E1 เนี่ยเวลาที่ Kafka โจมตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์จะทำให้มอนที่โดนยิงโดน damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้น 30% เป็นเวลา 2 turn ถ้าเจอกับบอสเดียวๆเนี่ย E1 จะแรงมาก เพราะว่ามันทำให้มอนที่โดนเนี่ยโดน damage ต่อเนื่องหรือก็คือ damage DOT แรงขึ้น ซึ่งมันไม่ได้แรงขึ้นเฉพาะ damage DOT ของตัว Kafka มันแรงจากทุกๆคนในทีม ซึ่งทีม Kafka ก็มีคนแปะ DOT อยู่แล้ว ถ้าดู damage โดยรวมเนี่ย E1 ถ้าเจอกับบอสเดี่ยวๆเลยเนี่ยมันจะแรงกว่าการเปิด Light Cone แต่มันมีข้อเสียอยู่ที่คุณจะต้องตีต่อเนื่องจากพรสวรรค์ก่อนไง ไม่งั้น buff ตรงนี้มันก็ไม่ติดอะแต่ถามว่ามันลำบากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้น เพราะยังไงเราก็ได้ตีต่อเนื่องจาก Kafka ช่วงต้นๆอยู่แล้วอะมันก็ทำให้ damage ทีมเราทำได้เยอะขึ้นด้วย ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าดี และถ้าถามว่าเอาอะไรดีระหว่าง Light Cone กับ E1 ใครที่อวย Kafka มากๆเนี่ยเปิด E1 ไปเลยทำให้ damage ทั้งทีมเพิ่มขึ้น ส่วน Light Cone เดี๋ยวคุณค่อยเก็บเพชรเอาไว้เปิดตอน rerun คราวหน้ากันละกัน หรือถ้าใครขี้เกียจรอนาน อยากได้ทั้งคู่เลยเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปเติมที่มาแล้วกับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ปรับลดราคา Honkai Star Rail ถูกแล้วถูกอีกถูกกว่าเดิมทุกราคา ถูกกว่าเติมเองอีกมากๆแน่นอน คุ้มสุดๆ เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง 25%พร้อมบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมได้ที่เว็บไซต์และ LINE Richman Shop ได้เลย เติมเกมถูกไว ผ่อนสบาย มีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ในส่วนของ relic เนี่ยแนะนำที่สุดจะเป็นเซต Prisoner in the Deep เซต2ทำให้ ATK เพิ่มขึ้น เซต4ถ้าหากมอนโดน DOT 1 อัน คนใส่เนี่ยจะ Ignore Def 6%ใส่มอนตัวนั้นๆ ซึ่งมันสามารถซ้อนได้สูงสุด 3 ขั้น3คูณ6เป็นเท่าไหร่ 18 คุณ Ignore Def มอน 18%แรงนะครับ การ Ignore Def เนี่ยในเกมหายากมาก ดังนั้นเซตนี้ก็เลยแรงที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็ควรใส่เซตนี้นะ แต่ถ้าใครไม่มีแต่ว่ามีเซตเก่าอย่างเซต4ไฟฟ้าเนี่ยก็เอามาใส่ใช้งานแทนได้ก่อน เซต2ได้ damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 10%เซต4หลังจากที่เราใช้ skill ต่อสู้ไปแล้วเนี่ย จะเพิ่ม ATK ให้ 20 เปอร์เป็นเวลา 1 turn ซึ่ง 20 เปอร์เนี่ยมันก็เยอะใช้ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่เท่ากับการ Ignore Def ของเซต Prisoner นะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ฟาร์ม Prisoner เถอะครับ แรงจริงๆนะ หรือใครจะไปใส่ยำไปก่อนก็ได้ จะยำเป็น 2 ไฟฟ้า 2 ATK 2 ATK 2 ATK ก็ได้เหมือนกัน แต่สุดท้ายยังไงคุณก็ต้องไปใส่เซต Prisoner อยู่ดีครับทำใจไว้เถอะว่าคุณต้องฟาร์มนะส่วนเซตประดับถ้าให้แนะนำที่สุดเลยจะเป็นเซต Firmament Frontline ทำให้ ATK เพิ่มขึ้น 12%ถ้าหาก speed เรามากกว่า 135 หรือว่า 160 เนี่ยจะทำ damage เพิ่มขึ้น 12 หรือว่า 18%ยังไงเราจะได้ใส่รองเท้า speed อยู่แล้ว ดังนั้น speed เราเนี่ยมันถึง 135 แน่นอน เราได้โบนัส damage ฟรีๆไปเลย 12%แต่ถ้าใครที่มี Lightcone ประจำตัวเนี่ยคุณสามารถทำ speed ได้ถึง 160 ได้เลย ซึ่งก็ทำให้คุณได้โบนัส damage ไปฟรีๆเลย 18 เปอร์ มันทำให้ damage แรงขึ้น แต่ถ้าใครเซต Firmament Frontline มันออฟไม่สวย อยากจะฟาร์มหาก่อน คุณก็ไปใส่เซต Space Ceiling ทดแทนก่อนได้เนี่ยได้ ATK เพิ่มขึ้น 12%เหมือนกัน ถ้าหาก speed เรามากกว่า 120 เนี่ย ก็ได้ ATK เพิ่มขึ้นอีก 12%อย่างที่พูดไปว่าเราต้องใส่รองเท้า speed อยู่แล้ว ดังนั้น speed เราเกิน 120 อย่างแน่นอน ไม่ต้องห่วงก็ได้ ATK ไปเลย แต่เซตนี้เนี่ย damage ก็ไม่เท่ากับเซต Firmament Frontline นะเพราะว่า ATK 12%เนี่ยเราไปหาจากออฟรอง relic แทนก็ได้ ส่วนโบนัส damage ที่เซต Frontline มันให้เนี่ยมันหาได้จากแค่ลูกแก้วอย่างเดียว ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ใส่เซต Firmament Frontline ไปเถอะครับ ยังไงก็แรง ส่วนออฟหลักแต่ละชิ้น เสื้อใส่ ATK อ้าวไม่ใส่อัตราสถานะเหรอ ผมมองว่ามันมากเกินไปถ้าใส่เสื้ออัตราสถานะเลยเนี่ย เราไปหาอัตราสถานะจากตัวออฟรองจะดีกว่า เพราะว่า trace ของ Kafka เองเนี่ยก็มีอัตราสถานะให้เยอะ trace เม็ดบนเนี่ยก็ยังให้อัตราสถานะเยอะอีก และโดยส่วนใหญ่เนี่ย monster มันมีค่าต้านทานสถานะอยู่ประมาณ 30-40%แถวๆนี้ เราไปหาอัตราสถานะจากออฟรอง relic แทนจะดีกว่านะเราไปใส่เสื้อ ATK ให้ทำ damage แรงๆไปเลย ส่วนรองเท้าก็พูดไปแล้วว่าต้องใส่ speed เพราะเราอยากให้ Kafka ออกตีบ่อยๆ สแปมดึง DoT ใส่มอนเรื่อยๆนะส่วนลูกแก้วใส่โบนัสไฟฟ้าครับมันแรงกว่าการใส่ลูกแก้ว ATK นะถึงมันจะแรงกว่านิดนึงแต่มันก็แรงกว่านะแต่ถ้าใครที่มีลูกแก้ว ATK ออฟรองสวยๆเลยเนี่ยใส่ก็ได้ครับไม่เป็นไรมันเบากว่ากันนิดหน่อยเอง ส่วนเชือกแนะนำเป็น ATK ทำ damage แรงๆไปเลย ยังไงเรามี trace เม็ดขวาที่ช่วยเรื่องการฟื้นฟูพลังงานอยู่แล้ว หรือใครอยากจะกด ulti เร็วขึ้นก็ใส่เชือกฟื้นฟูพลังงานก็ได้ครับ มันก็ทำให้เร็วขึ้นนะ แต่มันเร็วขึ้นไม่เยอะขนาดนั้นนะถ้าคุณใส่เชือก ATK เนี่ยคุณจะต้องให้ Kafka skill 3 ที คุณถึงจะได้กดท่าไม้ตาย 1 ครั้ง แต่ถ้าเป็นสร้อยฟื้นฟูพลังงานเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น มันจะเหลือประมาณ Kafka กด skill 2 ทีครึ่งนะซึ่งมันเร็วขึ้นไหมมันเร็วขึ้นนะ แต่มันไม่ได้เร็วขึ้นขนาดนั้นนะฉะนั้นก็เลยคิดว่าใส่สร้อย ATK ไปนั่นแหละ เพราะยังไงมันก็ไม่ได้เร็วขึ้นเยอะ สู้เราไปทำ damage แรงๆใส่มอนเลยดีกว่า ในส่วนของออฟรอง พยายามทำอัตราสถานะให้ถึง 30%ให้ดูหลังจากที่คุณอัพ trace อัพอะไรให้ครบแล้วก่อนนะ ที่หน้า stat ให้มันมีอัตราสถานะถึง 30%จากนั้นคุณก็เอา stat ที่เหลือไปลงกับ speed ATK เปอร์เซ็นต์ ATK flat ได้เลยนะตัว Kafka ไม่ต้องใช้คีนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสรรหาคีมาใส่นะ ในส่วนของเพื่อนร่วมทีมเนี่ย Kafka ที่เล่นกับการดึง DoT มากขนาดนี้ ฉะนั้นเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมาแปะ DoT ให้ Kafka Kafka จะได้มี DoT เอาไว้ดึงทำ damage นะตัวที่สามารถแปะ DoT ในเกมได้ตอนนี้เนี่ยก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ DoT ลมก็เป็นแบ็กสวอนกับแซมโปแบ็กสวอนมีข้อดีอยู่ที่สามารถลด def มอนได้ มี DoT ลมที่แรงมากๆ ท่าไม้ตายยังทำให้มอนโดน damage DoT แรงขึ้นอีก เป็นคู่หูที่ตู้มาพร้อมกันแถมมาเล่นด้วยกันได้ดีมากๆ หรือจะไปใส่อย่างแซมโป DOT ลมเหมือนกันแซมโปจะไปเด่นที่การเบรกเกาะบอสเพราะว่า skill แซมโปเนี่ยมันทำ damage หลายฮิตทำให้เราสามารถเบรกเกาะบอสได้ง่าย Kafka ก็ทำ damage ได้ DOT ของแซมโปเองก็ไม่ใช่เบาๆแรงใช้ได้อยู่หรือคุณจะไปเล่น DOT ไฟก็มีตัวที่เพิ่งผ่านไปอย่างเจียวชิวมีแปะ DOT ไฟแต่ว่า DOT ไฟเนี่ย damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้น DOT ไฟมันจะแรงเฉพาะตอนที่มอนมันเกาะแตกนะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยจะได้เห็นนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราใส่เจียวชิวมาเนี่ยเราเอามาแปะ debuff ให้มอนโดน damage แรงขึ้นเสียมากกว่านะกรณีเดียวกันกับกุ้ยหนันเฟิงแปะ DOT ไฟเหมือนกันเลยแล้วก็มีทำให้มอนโดน damage แรงขึ้นเหมือนกันเลยแล้วก็ใช่ครับตำแหน่งเดียวกันเราเอามาแปะ debuff ให้มอนโดน damage แรงขึ้นเฉยๆนะเราไม่ได้จะเอา DOT ไฟอ่ะเพราะว่ามันเบา DOT ไฟอ่ะไว้ตัวในอนาคตมันมี DOT ไฟที่มันรุนแรงกว่านี้ก่อนค่อยเล่นแล้วกันนะหรือจะไปเล่น DOT กายภาพซึ่งในเกมตอนนี้เนี่ยก็มีแค่ลูก้าตัวเดียวที่สามารถแปะ DOT กายภาพได้แต่ข้อเสียของลูก้าเลยก็คือลูก้าตีมอนได้แค่เป้าเดียวถ้าหากเจอมอนหลายๆตัวเนี่ยกว่าคุณจะไล่แปะ DOT ให้ครบทุกตัวเนี่ยสัก3วันน่าจะได้นะแต่ลูก้าก็ยังมีข้อดีอยู่ที่เวลาเจอกับบอสตัวเดียวเนี่ยสามารถเบรกเกาะบอสได้ไวท่าไม้ตายก็ยังทำให้เราทำ damage ได้แรงขึ้นด้วย ฉะนั้นก็เอามาใช้งานได้อยู่ และในทีมเนี่ยมันเหลือช่องว่างอีกช่องหนึ่งใช่ไหมถ้าไม่นับตัวฮิวโตโร่ที่เราต้องใส่กันอยู่แล้ว มีให้คุณเลือก 2 อย่างคือคุณจะใส่ตัวแปะ debuff คุณจะใส่ตัว DOT ไปอีก1ตัว หรือคุณจะไปใส่ตัวประสานอีก1ตัว ก็ได้แล้วแต่เลย แต่โดยส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยเราจะใส่เป็นตัวประสานเข้าไปแทนในตำแหน่งนี้ เพราะว่า damage จากตัว Kafka กับตัว DOT อีก1ตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะพอในการจบมอน ซึ่งตัวประสานที่นิยมเล่นกันเลยเนี่ยก็จะเป็นรวนเหมย เพราะว่ารวนเหมยทำให้เราท่า damage แรงขึ้น ตีก่อมอนได้ง่ายขึ้นทำให้มอนล้มนาน การที่มอนล้มเนี่ยมีข้อดีหลายอย่าง คือมอนจะมีความต้านทานถ้าแต่ละอย่างเหลือศูนย์หมดทำให้เราสามารถทำ damage ได้แรงขึ้น มอนไม่ตีเรา เราก็ตายยากขึ้น รวนเหมยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดี หรือจะเป็นตัวประสานอีกตัวหนึ่งอย่างโรบินที่มาในตู้เดียวกันนี้นะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน ให้เราทำ damage ได้แรงขึ้น สามารถดึง turn เพื่อนทั้งทีมขึ้นมาเล่นได้อีกรอบหนึ่งอีแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่โดยส่วนใหญ่ก็เล่นรวนเหมยกันนะมันเล่นง่ายดี หรือคุณจะไปใส่ตัวประสาน4ดาวอื่นๆก็ได้ อย่างเช่นติงหยุนเอามา buff ATK ให้กับ Kafka เอามาเพิ่มพลังงานท่าไม้ตายให้ Kafka แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน จริงๆจะเป็นตัวประสานอื่นๆก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับ แต่ถ้าใครอยากไล่ DOT หลายๆสีเนี่ยตำแหน่งนี้คุณก็ใส่ตัว DOT ไปอีกหนึ่งตัวเลยก็ได้สำหรับสายฟรีที่ไม่ได้มีงบเปิดตัวละคร 5 ดาวสาย DOT ขนาดนั้นน่ะคุณก็ไปใส่ตัว 4 ดาวเข้าไปแทน damage ก็พอประมาณครับ แต่ก็แน่นอนว่าเบากว่าทีมที่ใส่ตัวประสานนะหรือตำแหน่งสุดท้ายคุณจะใส่เป็นตัวแปะ debuff ใส่มอนที่มันดูดีในตอนนี้เนี่ยก็คือเปล่าเพราะว่าเปล่าสามารถลด def มอนแบบหมู่ได้ Kafka ก็ตีเป็นหมู่อยู่แล้วเวลากดท่าไม้ตายดึง DOT ทีนึงเนี่ยก็แรงมากๆ หรืออย่างที่พูดตะกี้ก็คือเจียวชิวแปะ debuff ทำให้มอนโดน damage แรงขึ้น เวลาอยู่ในอาณาเขตท่าไม้ตายแล้วมอนก็โดน damage ท่าไม้ตายแรงขึ้นอีกทำให้เวลา Kafka กดท่าไม้ตายระเบิด DOT ทีนึงเนี่ยเป็นกูโก้คันไปเลยนะมอนซึ่งคุณจะเล่นทีมไหนทีมอะไรก็แล้วแต่เลยครับมันไม่ได้ fix ขนาดนั้น แต่ถ้าเอาเล่นง่ายหรือว่าแรงที่สุดเนี่ยก็ไปเล่น Kafka ตัว DOT 1ตัวแล้วก็ตัวประสานอันนี้จะเล่นง่ายแล้วก็แรงด้วยนะแต่ว่าอาจจะต้องเปิดตัวละครเยอะหน่อยแถมอันสุดท้ายอย่างทีมที่ไม่นึกว่ามันจะเล่นได้แต่มันก็ดันเล่นได้อย่าง Kafka แบ็กสวอนอาเชรอนถึงแม้มันอาจจะดูแปลกๆแต่ว่ามันเล่นได้นะคุณอาเชรอนต้องการตัวลบล้าง2ตัวซึ่ง แบ็กสวอนกับ Kafka ก็เป็นตัวลบล้าง และการแปะ DOT เนี่ยมันคือการแปะ debuff ชนิดหนึ่ง ฉะนั้นเกจท่าไม้ตายของอาเชรอนเนี่ยมันก็ขึ้นด้วยเวลาที่ทั้ง 2 ตัวแปะ DOT Kafka ก็มีทั้ง skill ท่าไม้ตาย แล้วก็โจมตีต่อเนื่องของพรสวรรค์ที่สามารถแปะ DOT ได้ ซึ่งมันเพียงพอต่อการเก็บท่าไม้ตายอาเชรอนในรอบรอบหนึ่งอาเชรอนก็สามารถปาดได้แรงเพราะอะไรแบ็กสวอนมีลด def ให้ มีคนเก็บ stack ท่าไม้ตายให้อีก บอกเลยว่าทีมนี้ชิลแต่มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งอยู่ที่ทีมนี้แต้มไม่ค่อยจะพอใช้เท่าไหร่นะ ฉะนั้นจะเล่นทีมนี้ก็ดูแต้มดีๆด้วยล่ะ ทีม DOT ในสมัยนี้มันยังเล่นไหวอยู่ไหม อย่างที่ได้พูดไปว่า Kafka เนี่ยมันก็แรงนะ แต่มันก็ไม่ได้แรงถึงขั้นอาเชรอนหรือว่าไฟไฟอะไรอย่างนั้นน่ะที่มันระเบิดมอนตุ้มทีเดียว เมื่อก่อนนะใช่ แต่ว่าปัจจุบันใน patch 2.5 เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วไง มอนถึกเลือดเยอะเกาะหนาอะไรก็ตามแต่ แต่ถามว่าทีม DOT มันยังเล่นได้อยู่ไหม มันก็ยังเล่นได้อยู่นะ เท่าที่ผมไปเล่นมา ใช้เวลาในการจบ MOC เนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้ๆกับอาเชรอนกับไฟไฟนั่นแหละ แค่อาจจะช้าไป 1-2 turn ประมาณนั้น พอ DOT มีเงื่อนไขอะไรให้ทำเยอะแยะ ทั้งอัตราสถานะต้านทานศัตรูลด def ลดต้านทานอะไรก็ตามแต่ ถ้าอยากให้ทีม DOT มันกลับมา mass ผมคิดว่าน่าจะต้องมีตัวประสานใหม่ที่มา buff เฉพาะทางให้กับทีม DOT เลย ซึ่งปัจจุบันทีม DOT เนี่ยก็ยังใช้รวนเหมยหรือไม่ก็โรบินในการเอามา buff ให้ทีม DOT มันแรงขึ้น แต่อะไรรวนเหมยก็เป็นตัวเฉพาะทางของทีมสุดยอดทำลายล้างโรบินก็ buff ตัวโจมตีต่อเนื่อง เอาไม่ต้องบอกว่า Kafka ก็มีโจมตีต่อเนื่องนะครับ มันออกให้ทีเดียวต่อ1 turn Kafka มันเน้นที่การดึง damage DOT มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าหากมีตัวประสานใหม่ที่ buff ทีม DOT โดยเฉพาะเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวทีม DOT มันก็กลับมาเก่งเหมือนเดิมแหละ ถึงปัจจุบันมันก็เก่งอยู่แล้วนะ ทีม DOT ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะเปิด Kafka เนี่ยไม่ต้องห่วงมาเล่นได้ ทั้งหมดของ Kafka ก็ประมาณนี้แหละครับ ใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปเนี่ยก็พิมพ์ไว้ในเมนได้ ถ้ามีอะไรตกหล่นไปเดี๋ยวผมจะมาปักหมุดแก้ไขจุดที่มันผิดให้ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ผิดพลาดตรงไหนขออภัย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย กดไลค์กด sub ด้วย